ปรมาจารย์ด้านนาฏศิลป์ไทย โดยคณะโรจน์จรัสฤทธิ์ วันนี้ในอดีตที่ควรรฦกถึง 7 ตุลาคม น้อมรฦกวันคล้ายวันเกิดของคุณครูอรพินท์ อิศรางกูร ณ อยุธยา ครูอรพินท์ อิศรางกูร ณ อยุธยา เป็นบุตรีของหม่อมหลวงทินกร และนางปิ่น อิศรางกูร ณ อยุธยา เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2492 มีพี่น้องร่วมกัน 8 คน ครูอรพินท์ อิศรางกูร ณ อยุธยา เข้ารับการศึกษาต่อในระดับประถมศึกษา ณ โรงเรียนสิริศึกษา และต่อมาได้รับคำแนะนำจากคุณครูอาคมสายาคม และคุณครูมงคลบุญวงศ์ ให้มาเข้ารับการศึกษาต่อระดับชั้นต้นปีที่ 1 ณ โรงเรียนนาฏศิลป์ เลขประจำตัว 2026 ซึ่งท่านได้รับการฝึกหัดเป็นตัวนาง และได้เรียนกับปรมาจารย์ด้านนาฏศิลป์ไทย อาทิ คุณครูละมุนยมคุป คุณครูเฉลยสุขาวนิช คุณครูนพรัตน์หวังในธรรม คุณครูประกอบลาภเกษร และคุณครูปราณีสำราญวงศ์ ในระหว่างที่ท่านเป็นนักเรียนอยู่นั้น ท่านได้รับบทบาทแสดงเป็นนางเฒ่าทัดประสาทในการแสดงละครเรื่อง คาวี ร่วมกับคุณครูหลายท่าน ณ โรงละครแห่งชาติ และได้รับคำชมจากหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ซึ่งท่านได้เขียนลงในหนังสือพิมพ์สยามรัฐ เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2513 ต่อมาท่านได้จบการศึกษาหลักสูตรนาฏศิลป์ชั้นสูงปีที่ 2 และได้เข้าไปสอนที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์เป็นเวลา 8 เดือน ครูอรพินท์ อิศรางกูร ณ อยุธยา เข้ารับราชการที่กองการสังคีตในตำแหน่งนาฏศิลปินตรี เมื่อวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2516 ซึ่งท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้ โขน ละครพระ และละครนาง ตลอดจนการแสดงเบ็ดเตร็ดมากมาย จากปรมาจารย์ด้านนาฏศิลป์ไทยหลายท่าน อาทิ ท่านผู้หญิงแผ้วสนิทวงศ์เสนี คุณครูระมุนยมคุป คุณครูเฉลยสุขาวนิช คุณครูส่องชาติชื่นสิริ คุณครูนิตยาจามรมาน คุณครูจำเรียงพุทธประดับ ครูอบเชยทิพย์โกมุต ครูอิสระโพธิเวช คุณครูประพันธ์สุคนธชาติ คุณครูเสรีหวังในธรรม และอีกหลายท่าน พุทธศักราช 2526 จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์สมทบ พุทธศักราช 2539 ได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายเครื่องแต่งกาย ซึ่งต่อมาปรับเปลี่ยนเป็นฝ่ายภัตตาภรณ์และเครื่องโรง พุทธศักราช 2544 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวิติตราภรณ์ช้างเผือก ชั้นที่สอง เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ผลงานการแสดงด้านนาฏศิลป์ไทยของคุณครูอรพินท์ อิศรางกูร ณ อยุธยา รับบทนางค่อมกุจี นางนิลกาสอนในการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ รับบทประสันตา จรกา นางค่อมยุบล ในการแสดงละครเรื่องอีเหนา รับบทนางค่อมอัมพิกา ในการแสดงละครเรื่องรถเสน รับบทนางเท่าทัดประสาท ในการแสดงละครเรื่องคาวี รับบทแม่เงือก ในการแสดงละครเรื่องพระอภัยมณี รับบทหุ่นรั้ง ในการแสดงละครเรื่อง เจ้าสายน้ำผึ้ง และการแสดงเบ็ดเตร็ดอีกมากมาย อาทิ ฟ้อนมาลัย ฟ้อนเทียน เสิงกะหยัง รำซัดชาตรี ระบำชาวนา เป็นต้น ครูอรพินท์ อิศรางกูร ณ อยุธยา ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความเต็มใจ มุ่งมั่น ตั้งใจจริง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เห็นแก่หน้าที่การงานเป็นสำคัญ มีความกตัญญูต่อครูที่อบรมสั่งสอน และเป็นที่เคารพรักกับผู้ร่วมงาน จนกระทั่งเกษียณอายุราชการ ในตำแหน่งนาฏศิลปินอาวุโส ในปีพุทธศักราช 2552 ปัจจุบัน คุณครูอรพินท์ อิศรางกูร ณ อยุธยา มีอายุ 71 ปี ท่านยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สามารถมอบองค์ความรู้ เทคนิคด้านการแสดงนาฏศิลป์ไทย ให้กับนิสิต นักศึกษาในสถาบันต่างๆ ด้วยความเมตตากรุณาอย่างเต็มใจ กราบอวยพรวันเกิด ขอให้คุณครูอรพินท์ อิศรางกูร ณ อยุธยา มีสุขภาพแข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ และภยันตรายทั้งปวง ด้วยความรักและเคารพยิ่ง